สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันอังคารที่ หก สิงหาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็แหมนิดเดียวนะ ไม่เสียใจแต่เสียดายนิดเดียวสำหรับน้องวิวเราเมื่อคืนนี้ที่ลงชิงเหรียญทองนะครับ ในแบดมินตันชายเดี่ยว แต่แพ้ความ perfect ต้องยอมรับว่าพี่วิกตอร์วิกเตอร์อะไรเนี่ยโอ้โหพี่แก perfect จริงแล้วเป็นแชมป์เก่าเป็นเจ้าของเหรียญทองเดิมนะครับ แล้วก็แหมต้องยอมรับว่าสู้ไม่ได้จริงๆครับ <laughs> ก็ถือว่าทำดีสุดแล้วครับ เป็นสถิติเป็นนักกีฬาแบดมินตันคนแรกของประเทศไทยเลยนะ คนแรกเลยนะของประเทศไทยในประเภทแบดมินตันครับที่ได้เหรียญเงินนะครับเป็นได้หมดแล้วเป็นแชมป์ยุวชนเป็นแชมป์โลกแล้ว ได้เหรียญเงินโอลิมปิกแล้ว เดี๋ยวครั้งหน้า อือหือ ครั้งหน้าได้ลุ้นแน่นอนครับสำหรับน้องวิวนะรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีครับ ก็ขอส่งกำลังใจและขอปรบมือนะครับ ให้กับน้องวิวด้วยนะครับ ที่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะก็ได้เห็นธงชาติไทยสักทีนึงครับ ในเวทีโอลิมปิกนะ ก็สุดยอด โอ้โหตัวแล้วก็ตอนดึกโอ้โหปิงปอง ชนะเจ้าภาพ สามสอง โอ้โหเข้ารอบต่อ โอ้โหโคตรสุดๆเลย ลุ้นนะ อะไรอะไรที่เป็นนักอ่าเป็นนักกีฬาไทยน่ะยกเว้นประเภทเดียว <laughs> ที่ไม่เคยดู <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวว่ากันละกัน แล้วก็เดี๋ยวมาถอดรหัสกันนะ เอ้ยมี message แปลกๆจากพี่จอร์จโคลเอนเก้ <laughs> ส่งถึงพี่ต้า ปีนี้ควรจะคว้าแชมป์ได้แล้วนะ เอ๊ะส่งข้อความมาอย่างนี้ มันเป็นอะไรรหัสแปลกๆหรือเปล่าอะไรนะเดี๋ยวมาคุยกันมาวิเคราะห์กันในตามสไตล์ของTeeHuayนะครับ อ่าเช้านี้ขายของเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์โอ้ดูสีได้เห็นไหมเห็นไหมเมื่อวานต้องขอบคุณพี่น้องครับ ลูกค้าเก่ากันแล้วก็ สกิดสั่งมาอีกแล้วนะเดี๋ยวก็วันนี้เข้าระบบนะครับ ก็ นี่ผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากเมล็ดองุ่นแดงครับไร้การตกค้างไร้สารตกตะกอนใดๆทั้งสิ้นนะและไร้สารตกค้างไร้การตกตะกอนนะจะทำปฏิกิริยากับน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ช่วยทำให้ร่างกายสดชื่นนะครับ ช่วยปรับสภาพความสมดุลของร่างกาย ช่วยดูแลอวัยวะภายใน และช่วยยืดอายุการใช้งานของอวัยวะภายใน ให้ดูดีจากภายในสู่ภายนอกครับผมเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับบูมดีนะหนึ่งหลอดยี่สิบเม็ดครับหกร้อยห้าสิบบาทส่งทั่วไทยนะครับผมทักไลน์กันมาได้นะไลน์ก็ T O N T C R A B ครับต้นครับนะทักไลน์กันเข้ามานะก็เช้านี้จัดเป็นน้ำเย็นเหมือนเดิม อืม สดชื่น เมื่อกี้เสียงตุ๊กแกผ่านไปแล้ว ตอนนี้ก็อาจจะมีเสียงนกร้องอะไรบ้าง ขอฟ้าก็เริ่มกำลังจะสางๆขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ช่วงนี้เข้ามาพูดคุยกัน มาคอมเมนต์กันได้ได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย ผมก็ได้ความรู้เพิ่มเติมในในหลายเรื่องด้วยนะครับ เมื่อวานนี้หลังจากที่มีภาพการซ้อม ในสนามโชบาเรลิตี้นะครับ ทุกคนซ้อมแบบมีความสุขมากนะ แล้วก็กลับมาอย่างพร้อมเพรียงนะครับ แล้วก็ ทุกคนมีความมุ่งมั่นนะครับ และมีการรับน้อง <laughs> รับน้องอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีการรับน้องสำหรับคนที่มาสาย <laughs> ที่มาซ้อมเลทล่าสุดขณะรายของแอรอนเลมเดลครับ พี่ข้าวดีแคนไลท์นะครับ รวมถึง บูโกโยซาก้านะครับ ก็แม่เต็มทีมเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูสถานการณ์ของแอรอนเลมเดลด้วยนะ ว่าจะเป็นยังไง อย่างนี้ก่อน เมื่อวานนี้มีข้อความครับจากพี่จอร์จโคเรนเก้ซึ่งเป็นประธานสโมสรร่วมนะได้ส่งข้อความถึงพี่มิเกลอาร์เตต้า ข้อความนี้ก็บอกว่าถึงเวลาแล้วนะ ที่ Arsenal ควรจะต้องคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ในฤดูกาลนี้ ไม่ใช่ฤดูกาลหน้านะฤดูกาลนี้ ควรจะคว้าแชมป์ได้แล้วนะมิเกล ประมาณเนี้ย เป็นข้อความที่ฟังดูแล้วอาจจะติดตลกหลายสำนักข่าวบอกเป็นข้อความแซวติดตลกติดตลก แต่ผมว่าคนทำธุรกิจระดับพันล้าน ระดับพันล้านนะครับในของระดับ ป๋าสแตนโครเอนเก้หรือแม้กระทั่งตัวพี่จอร์จโครเอนเก้ การส่งข้อความอย่างนี้ผมว่ามันไม่ใช่เป็นอะไรที่ติดตลกและตัวพี่มิเกลเดต้าน่าจะได้รับรู้อะไรบางอย่าง <laughs> ถูกไม่ถูกนะ ร้อยวันพันปีไม่เคยส่งมาอย่างนี้ถูกป่ะอันนี้เป็นข้อความที่ส่งมานะครับเพราะอะไรมาดูกัน พี่จอร์จโคเอนเก้ครับกับพี่สแตนเนี่ยป๋าป๋าสแตนโคเอนเก้เนี่ยก็เป็นเจ้าของ นะเป็นเจ้าของโคเอนเก้สปอร์ต แอนด์เอนเตอร์เทนเมนต์นะ เป็นทั้งสโมสรเกี่ยวกับกีฬาเกี่ยวกับเรื่องการบันเทิงต่างๆเนี่ยมูลค่าทรัพย์สินน่ะ อยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดสอง พันล้าน <laughs> นับถึงตอนพฤษภาคมนะ ของปีนี้มีสินทรัพย์ทั้งหมดเลยครับ สิบหกจุดสอง พันล้าน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐเดี๋ยวค่อยมาแปลเป็นไทย <laughs> เดี๋ยวค่อยมาแปลเป็นไทยนะ พูดง่ายๆคือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่แสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ห้าสิบเจ็ด ล้านบาท สี่แสนกว่าล้าน เอาง่ายๆ มูลค่าธุรกิจโดยรวมของพี่ ป๋าสแตนโคเอนเก้กับพี่จอร์จโคเอนเก้นะครับ เขาเป็นคนที่คนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาและสำคัญคือเขาชอบเรื่องกีฬา เป็นเจ้าของทีมอเมริกันฟุตบอล เอ็น เอฟ แอล ครับ ก็คือในรายของ แอล เอ Rams ครับ Los Angeles Rams เนี่ยที่เป็นอดีตแชมป์ซูเปอร์โบว์อ่ะนะตอนนั้นชนะอะไรวะเบงกอลป่ะเออชนะแล้วเป็นแชมป์ซูเปอร์โบว์ที่เป็น อ่าเป็นลีกที่อเมริกันฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกนะครับในขณะที่ทีมฮอกกี้น้ำแข็งครับ เอ็น เอช แอล นะครับโคโลราโดอาวาลานช์ครับก็เคยเป็นแชมป์สแตนลีย์เป็นแชมป์สูงสุดมาแล้วในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับทีมบาสเกตบอล เอ็น บี เอ บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ครับ เดนเวอร์นักเก็ต ก็คว้าแชมป์ เอ็น บี เอ มาแล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม เหลือ Arsenal นี่แหละที่เป็น หนึ่งในสโมสรหนึ่งในทีมที่เขาเป็นเจ้าของหลักที่เฉียดเฉียดล่าสุด เป็นรองแชมป์สองปี นะเป็นรองแชมป์สองปีครับนี่ ดูพี่อุป๋าป๋านี่โท ชูถ้วย trophy ทุกอย่างเลย ทั้ง เอ็น เอฟ แอล เอ็น เอช เอ เอ็น บี เอ หรือพรีเมียร์ลีก <laughs> เชื่อวันที่จะรับถ้วยปีนี้อุ๊ย <laughs> วันที่รับถ้วยปีนี้ได้เห็นป๋ากับพี่ทั้งสองท่านมาแน่นอนนะครับพูดง่ายๆคือทั้งสองเนี่ยเป็น เป็นคนที่บ้าลูกหนังโอเคทำธุรกิจด้วยแต่ก็บ้าลูกหนังบ้ากีฬานะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาทำอะไรแล้วเขาแบบ เหมือนกับว่าอะไร ทำแล้วจริงจังอ่ะ ไม่ใช่มาโฉบเอาเงินแล้วก็ไปนี่ทำแบบจริงจังซื้อเจ้าของ นะซื้อเป็นเจ้าของแล้วก็บริหารแบบจริงจังเพื่อที่จะเอา ความสำเร็จมาให้ได้นอกจากเม็ดเงินโอเคในการทำธุรกิจมีผู้ สนับสนุนมีสปอนเซอร์นะมี ค่าเข้าชมการซื้อขายอะไรพวกนี้มันก็เป็นรายได้ค่าตั๋วมันก็เป็นรายได้นะครับแต่สิ่งสำคัญคือมันต้องมีความสำเร็จที่จับต้องได้ด้วย เป็นเจ้าของสนามโซฟีนะบางอันบางอันก็อ่านโซฟาย <laughs> นะโซฟายสเตเดียมครับเป็นสนามกีฬานะที่แบบใหญ่มากๆแล้วก็จุคนดูได้ เจ็ดหมื่น กว่าคน มีสนามตัวของอ่าที่จะใช้ในโอลิมปิกปีหน้าก็คืออ่าสนามของโคโลราโดอาราแวนนะครับก็ใช้ได้หมดเลยใช้ได้ทั้งเป็นทั้ง เอ็น บี เอ แล้วก็ใช้เป็นสนามฮอกกี้น้ำแข็งสนามอเนกประสงค์อ่ะ สามารถที่จะแข่งบาสเกตบอลก็เนรมิตสนามได้ พอเป็นเจ้าบ้านแข่งฮอกกี้น้ำแข็งก็ <coughs> เนรมิตสนามได้อีกเพราะฉะนั้นมูลค่าการตลาดของพวกนี้ทั้งสองท่านเนี่ยถือว่ามีเงินมากมายเยอะจริงๆก็อย่างที่บอก สี่แสน กว่าล้านนะ นะ สี่แสน กว่าล้านแต่ในการที่จะมาทำทีมฟุตบอลมันก็อย่างที่บอกครับมันมีเงื่อนไข นะมันมีเงื่อนไขหลายๆอย่างไม่ใช่เอาเงินมาลงโคมโคมได้เลยนะมันก็มีเงื่อนไขกติกานะครับซึ่งทาง Arsenal ก็ปฏิบัติมาแบบ อย่างเคร่งครัดเพราะฉะนั้น แนวทางในการทำทีมกีฬาของเขาต่างๆเห็นไหมครับทุกทีมเลยที่พูดกล่าวมาเนี่ย จะประสบความสำเร็จ ขั้นสูงสุดมาแล้วทั้งนั้นทีนี้เหลือ Arsenal นี่แหละ เหลือ Arsenal บนแผ่นดินอังกฤษในแผ่นดินยุโรปนี่แหละ นะครับที่ยังคง ไร้ความสำเร็จในลีกสูงสุดอยู่โอเคพี่ต้าเข้ามาในปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ นะครับจำถ้าใครจำได้นะปีนั้นเข้ามาเนี่ย หลังจากที่อูไนเอเมรี่นะอูไนเอเมรี่ทำผลงานตั้งแต่สิงหาไปจนถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า ถ้าใครจำได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ย ถูกอัญเชิญออก เฟดดี้ครับเฟดดิกลุงเบิร์กเข้ามารักษาการนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวา จนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาวันที่ ยี่สิบ ธันวาคือวันที่พี่มิเกลเดต้า เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ยี่สิบ ธันวาปี สองพันสิบเก้า เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับ Arsenal ย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโดยทางพี่จอร์จโคริเก้ได้เข้าไปพูดคุย นะตอนนั้นน่ะ พูดง่ายๆคือเซอร์ไพรส์มากๆพวกเราเองยังงงกันเลยว่าเฮ้ย ตัวของอูไนไปแล้วเนี่ยเฟดดิกลุงเบิร์กคุมทีมอยู่ จะคุมต่อไปเลยเปล่าอ่าตอนนั้นนะจำได้ไหม จะคุมต่อไปเลยไหมหรือจะหาใครใครใครตอนนั้นนะโหมันมันมืดแปดด้าน แต่กลายมาเป็นพี่มิเกลอาร์เตต้า ซึ่งหลังจากที่เขาพูดคุยกันกับทาง บอร์ดบริหารคือพี่จอร์จป๋าจอร์จป๋าแซนแล้วก็รวมถึงพี่จอร์จโคเอนเก้เนี่ย เอฟเซฟทุกอย่างพูดถึงแนวทางการนำทีมโดยท่านพี่ต้าก็ พูดถึงโปรเจกต์ตัวเองห้าปีให้กับทั้งสองคนได้ฟังจนกระทั่งนำมาสู่การเป็นผู้จัดการ Arsenal ครับในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันสิบเก้า นะและสามารถที่พา Arsenal จบอันดับ แปด ในพรีเมียร์ลีกได้นะครับแล้วก็หลุดเข้าไปชิงชนะเลิศ เอฟ เอ ครับแต่ปีนั้นมันเป็นที่เป็นโควิดอ่ะ นะเป็นโควิดเข้าไปชิง เอฟ เอ ครับกับเชลซีที่เวมบลีย์ หงอยเหงานะก็สามารถที่ชนะเชลซีคว้าแชมป์ เอฟ เอ ครับคว้าแชมป์แรกได้เลยนะอ่าก็เป็นได้ได้ครับส่วนตัวของอ่าฟุตบอลลีกครับก็ตกรอบสี่ไปแล้วก็ยูโรปาลีกตกรอบสามสิบสองทีมสุดท้ายนะเพราะฉะนั้นก็ เป็นฤดูกาลแรกที่พิต้าได้เข้ามา บริหารทีมอย่างเต็มตัวครับปีนั้น จบที่แปดนะปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้เป็นปีที่เต็มตัวละ เต็มตัวที่พี่ต้าเริ่มทำงานแบบเต็มเต็มตัวเลยปีนั้นนะครับ เริ่มมีการซื้อขายนักเตะ มาดูนะว่าพี่ต้าใช้เงินอะไรไปประมาณเท่าไหร่ ปี สองพันยี่สิบ ครับพี่ต้าก่อนเปิดฤดูกาลไปคว้าตัวเปาโบมาลีครับนะเจ็ดล้านสองปอนด์นะ <laughs> นั่นเป็นเงินปอนด์นะไปเอาตัวของอ่าวิลเลียมมาฟรีไปเอาของเซดริกโซเลสมาฟรีนะเอาแบบตัวที่แบบเป็นหลักๆละกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญไปคว้ากราเบียน มากันเยสครับจากลิวตอนนั้นนะยี่สิบสามล้าน ปอนด์นะแล้วก็ไปดึงพี่บึกโทมัสมาเต้ครับมาตอนช่วงกันยาหลังจากเปิดฤดูไปแล้วเนี่ย ไปคว้ามาจากแอตเลติโกมาดริดเลยครับสี่สิบห้าล้านปอนด์นะนี่คือ อ่าขาเข้าของในปี สองพันยี่สิบ ครับส่วนขาออกอ่าขาออกนะ ขาออกเนี่ยพี่ต้าก็สามารถที่จะ พูดง่ายตอนนั้นน่ะสิ่งที่เขามาทำก็คือในการที่จะ ปัดกวาด ปัดกวาดทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับอะไรที่มันซุกอยู่ใต้พรมอะไรที่มันไม่ถูกต้องเคลียร์และพยายามเคลียร์นักเตะที่ไม่อยู่แผนในการอยู่ในแผนการทำทีมรวมทั้งคนที่มีค่าเหนื่อยสูงๆนะพี่ต้าเนี่ยหลังจากนั้น ปล่อยตัวนะครับมีปล่อยตัว เฮนริกมาติกยานนะครับตัวมาติกยานก็ปล่อยไปโรม่านะหลังจากนั้นก็ขายตัวของเอมิลิโอมาติเนสไปยี่สิบล้านอ่าแล้วก็แล้วก็มีการยืมตัวเดบี้ ตัวของเซบายอสนะที่อยู่เรอัลมาดริดนะครับทำให้ฤดูกาลที่ทำตัว เป็นผู้จัดการทีมแบบเต็มตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบ เนี่ยจบอันดับแปดอีกแล้ว <laughs> จบอันดับแปดแล้ว เอฟ เอ คัพไปถึงรอบสี่ตัวลีกคัพเนี่ย ไป ถึงรอบก่อนรองชนะเลิศครับยูฟ่ายูโรป้าลีก ไป รอบรองชนะเลิศนะครับ จบที่แปดไม่ได้ไปบอลยุโรป อ่าไม่ได้ไปบอลยุโรปนะในปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับพอในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตอนนั้นพี่ต้านะใช้เงินไปทั้งหมดในปีที่ผ่านมาในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยใช้เงินประมาณแปดสิบเอ็ดล้านปอนด์ ใช้เงินไปนะยังไม่ถึงร้อยนะใช้แปดสิบเอ็ดล้านปอนด์แต่จบที่แปดโอ้โหตอนนั้นเสียงวิ่งอาร์เตต้าเอาอาร์เตต้าเอาเพียบเลยนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เป็นปีที่สองที่ทำงานเต็มตัว เป็นปี ตั้งแต่ ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เลยที่ Arsenal ไม่ได้ไปเตะยุโรป ไม่ได้ไปเตะยุโรปนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง อ่ะเตะอยู่แต่ในประเทศนะ สิ่งที่สำคัญคือพี่ต้าสามารถจบ อันดับในอันดับห้าฟุตบอลของพรีเมียร์ลีกได้ จบอันดับห้าในพรีเมียร์ลีกได้นะครับ ถ้าใครจำได้ฤดูยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ย แพ้ ติดติดกัน แปดเก้า นัด <laughs> ถูกป่ะ อ่า แต่หลังจากนั้นฟื้นตัวขึ้นมาได้ครับ จบอันดับห้า เอฟ เอ ครับ อ่า เข้ารอบสามนะ ตกรอบสาม แล้วก็ไอ้ ฟุตบอลลีกครับ ก็ ตกรอบรองชนะเลิศ ปีนั้นน่ะพี่ต้าเริ่มซื้อตัวหนักขึ้นรับ ซื้อนูโน่ตาวาเรสมาจากเบนฟิก้า เจ็ดจุดสอง ล้านนะครับ ไปเอาแซมบี้โลกองก้าจากอาร์เนเลส สิบห้าจุดเจ็ด ล้าน <laughs> นะครับ แล้วก็สำคัญคือเริ่มแล้ว เริ่มสร้างปราการหลังหลังจากปีก่อนเนี้ย เอาตัวของมากันเยสมาปีเนี้ยยี่ เอาตัวเบนไวท์มาจากไบรตัน ห้าสิบ ล้านครับ ไปเอาไอ้ อ่ามาตินกัปตันมาตินเอเดนการ์ดครับ จากเรอัลมาดริด สามสิบ ล้านปอนด์นะ ดึงผู้รักษาประตูมานะ ปีก่อนนะ หลังจากปีดู ขายเอมิโลมาติเนสให้แอสตันวิลล่า ดึงผู้รักษาประตูมาไอรอนแรมเดลครับ จากเชฟยูนะ ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์ ไปคว้าตัวกองหลังชาวญี่ปุ่นโบเลนย่ามานะครับ สิบหก ล้านปอนด์ ทาเครุโทมิยาสุนะครับ นี่คือสิ่งที่พี่ต้าได้ซื้อเข้ามา ส่วนขายออก เริ่มเอาออกตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ เริ่มเอา อ่าคนที่ไม่ค่อยอยู่ในการทำทีม นะ ไม่ค่อยอยู่ในการทำทีมหลายคนเลยออกไปแล้วก็มีการขายโจวินล็อกให้กับนิวคาสเซิล ยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะ โอ้โห หลายคนเลยตัวโคลาซินัตตัวของวิลเลียมที่ค่าตัวที่ค่าเหนื่อยสูงๆเนี่ย ถูกปล่อยออกไปครับนะ แล้วก็ โดยเฉพาะคนสำคัญเลยก็คือยกเลิกสัญญาหรือสัญญาสิ้นสุดกับปีแอร์ เอมริกโอมาเบยองตัวแบกเมื่อ สองสาม ปีก่อน ซึ่งเริ่มจะมีงองแงเริ่มจะนู่นนี่นั่นนะครับ ปล่อยไปให้กับบาร์ซ่าไปนะ เป็นการลดค่าใช้จ่ายลดค่าเหนื่อยด้วย อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะครับ ก็เลยทำให้สถานการณ์ของ ในปีนั้นเนี่ยก็ จบที่ห้ากลับไปเล่นสู่ยุโรปได้ ปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ก็เป็นปีที่สาม เป็นปีที่สาม เป็นปีที่สร้างความตกตะลึง ไม่มีใครนึกแหละว่าสิ่งที่พี่เมียโกต้า จะทำได้ก็คือการขึ้นไปถึงเป็นรองแชมป์พรีเมียร์ลีกเลยนะครับ เป็นรองแชมป์พรีเมียร์ลีกเลย สามารถที่กลับเข้าไปสู่เตะบอลยูโรป้าได้นะครับ ตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะ แล้วก็เอฟเอคัพตกรอบสี่ พรีเมียร์ลีก อ่า แล้วก็ไอ้ลีกคัพ คาราบาวครับตกรอบสาม แต่จบด้วยอันดับสองของพรีเมียร์ลีก หลายคนงง เฮ้ย ทำไมถึง ปรับสภาพทีมยังไงกลายเป็นตัวเต็งต้องบอกจำได้ไหมเราเก่งเกินนะเก่งเร็วไป เราเก่งเร็วไปแล้วถ้าใครจำได้คือพลาดช่วงนั้นเราก็นำนำแล้วก็มาพลาดที่หลุดเสมอลิเวอร์พูลนะครับหลุดเสมออ่าเวสต์แฮมหลังจากนั้นก็หกเขมรตีลังกาแล้วก็มีอาการบาดเจ็บของวิลเลียมซาลิบาด้วยนะถ้าใครจำได้นะครับในปีนั้น พี่ต้าก็ซื้อเริ่มซื้อละฟาบิโอวิเอล่า ซื้อของ มาควินยอสนะครับแล้วก็สำคัญคือกาเบรียลเชซุสพี่อเล็กซานเดอร์ชินเจนโกรวมถึงเรอันโดทอสซานะครับเดี๋ยวพวกนี้คือช่วงที่เข้ามาและทำให้ เกิดความเปลี่ยนแปลงนะเทโดทอสซาเนี่ยมาช่วงหน้าหนาวนะครับส่วนที่ขายไปที่ปล่อยไปก็มีหลายคนนะปล่อยอาริซงลากาเซตไปนะครับปล่อยให้กับลียงเลยปล่อยตัวไปเลยปล่อยมาขายมาติโอเกนูซี่ไปเก้าล้านไปมาเซลนะครับคือพวกที่มีปัญหาเริ่มมีปัญหาแล้วก็เริ่มค่าเหนื่อยเยอะเนี่ยเริ่มปล่อยไปนะครับ จนในที่สุดจบฤดูกาลด้วยการเป็นที่สองสามารถกลับไปเตะแชมเปี้ยนลีกได้ ในรอบหกปี <laughs> ก็คือปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่ต้าใช้เงินเยอะนะ ใช้เงินเยอะ ถือว่าไปซื้อคลายฮาแวร์ตมาหกสิบห้าล้านปอนด์ครับ ซื้อตัวของยูเลียนเทมเบอร์มาสามสิบเก้าล้าน สามสิบแปดจุดหกแล้วนะครับแล้วก็ในรายของพี่ข้าวดิแคนสไลด์ครับหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์นะในขณะที่ปล่อยตัวก็คืออ่าปล่อยตัวของปาโบมารีไปให้กับมอนซ่าหกล้าน ขายอ่าพี่คณิตชาก้าไปให้กับลิเวอร์คูเซ่น ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านนะครับขายตัวของ ออสตินทัสซี่ไปให้กับเชฟยูห้าล้านนะขายแมทเทนเนอร์ให้กับฟอเรสต์สิบล้านแล้วก็ขายไอตัวของฟอรินบาลูกันไปให้กับโมนาโกครับ ยี่สิบห้าจุดแปด ล้านบวก add-on อีกแปดล้านกว่าแล้วก็ขายล็อบโฮดิ้งไปให้กับตัวของคริสตัลพาเลซประมาณสามล้าน พี่ต้าใช้เงินไปทั้งหมดนะ รวมๆแล้วประมาณ สามร้อยกว่าล้านสี่ร้อยนะก็ มันก็เลยแต่ว่าฤดูกาลล่าสุดเนี่ยเราก็ได้สูสีกับ แมนซิตี้อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับแล้วก็กลับเข้าไปสู่แชมเปี้ยนลีกแพ้เสือใต้ไปก็ตกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับแต่ว่าเราจบที่สองได้นะเป็นปีที่สองติดต่อกัน ก็ทำให้กลับไปเตะยูโรเปียนเตะในถ้วยใหญ่ก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะฉะนั้น สี่ปีที่พี่ต้าอยู่สี่ปีครึ่งที่พี่ต้าอยู่ ผลงานเริ่มที่จะเข้ารูปเข้ารอย นะครับเริ่มที่จะเข้ารูปเข้ารอยเริ่มมีเป็นผู้ท้าจริงอย่างเต็มตัวแล้วและปีนี้ สิ่งที่พี่จอร์จโคลินเก้ส่งสัญญาณส่ง message มา ผมว่ามันเป็นการส่งสัญญาณที่จริงจัง นะครับเป็นการส่งสัญญาณที่จริงจังแล้วนะปีนี้นะสัญญาของพี่มิเกลต้าจะจบมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือปีหน้า และยังไม่มีการต่อนะครับยังไม่มีการต่อยังเงียบเชียบอยู่นะนักเตะหลายคนต่อสัญญากันเรียบร้อยแต่ตัวโค้ช <laughs> โค้ชใหญ่พี่มิเกลต้ายังไม่ได้รับการต่อสัญญานั่นนะมันจะเป็นยังไงนะครับมันจะเป็นยังไง สิ่งที่พี่จอร์จเกนเก้คาดหวังก็คือปีนี้ เอาแน่ เสริมทัพแล้วเดี๋ยวได้ได้ริคาโดมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะได้ มิเกลเมริโนมาตอนนี้หน้าเป้าเนี่ยโอ้โห ข่าวแรงมากในกายของวิกตอร์เกียวเคเลสนะครับและดูแล้วผมว่าเรามีโอกาสที่จะได้หน้ามีโอกาสปิดดิวแรงๆอีกหนึ่งดิวนะอ่าจริงๆ หรืออาจจะสองดิวด้วยนะครับมันต้องดูเงื่อนไขต่างๆของแต่ละทีมว่าเขาได้ตัวนู้นมาพร้อมปล่อยไหมอะไรประมาณนี้ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ พี่จอร์จโคเอนเก้บอกกับพี่ต้าเนี่ยส่งสัญญาณมาพี่ต้าผมว่าพี่ต้ารับรู้ได้และปีนี้จะเป็นปีที่เหมือนกับ พิสูจน์แบบจริงจังแล้ว เหมือนคุณทดลองงานมาสี่ปีครึ่งแล้วไงปีนี้เป็นปีสุดท้าย ปีนี้ปีสุดท้ายเราจะอาจจะเห็นพี่ต้ามีความเกรี้ยวกราดอาจจะเห็นพี่ต้า จริงจังมากขึ้นเมื่ออยู่ข้างสนามเมื่อปกติก็จริงจังมากอยู่แล้วนะครับแต่ปีนี้เราอาจจะได้เห็นความจริงจังมากขึ้นมันก็เป็นการเหมือนกับชะลอหรือเปล่าในการต่อสัญญาขอดูผลงานก่อน อ่าแต่ปกตินะเขาจะต่อกันก่อน แต่ทำงานในสไตล์อเมริกันเขาต้องอย่างเงี้ยเขาก็ต้องวัดผลงานถึงเวลาต้องวัดผลงานแล้วอ่ะอ่าถูกป่ะคุณอยากได้ใครก็พยายามซื้อมานู่นนี่นั่นละโอ้ผมว่าพี่ต้าทำงานปีนี้นอกจากจะต้องสนุกกับเกมแล้วยังจะต้องแบกรับความกดดันมากยิ่งขึ้นแต่คนที่จะเป็นกุนซือที่เก่งๆได้ครับต้องมีจุดนี้และต้องผ่านไปให้ได้ด้วยนะถ้าคิดจะเป็นกุนซือระดับแถวหน้าของ โลกใบนี้นะเพราะนั้น ผมฟันธงเลยครับ message ที่ เขาส่งมาเป็น message ที่ จริงจังแน่นอนพี่ต้างานเข้าปีนี้จะต้องโชว์ผลงานให้ดีถึงขนาดอาจจะต้องว่า ปีนี้ต้องแชมป์ <laughs> และเดี๋ยวมาดูกันนะครับโดยเฉพาะในรายนักเตะที่กำลังจะมาเสริมทีมเนี้ย ว่าจะ มาแล้วช่วยยกระดับทีมได้แค่ไหนมาแล้วช่วยจะทำให้ทีมมีประสิทธิภาพมาแค่ไหนมาแล้วจะต่อกรกับแมนซิตี้ได้แค่ไหน สิ่งที่พี่ยอดมองก็คือหนึ่ง แมนซิตี้ยังคงมีเป๊ปโกเดล่านะครับแต่นักเตะยังไม่ค่อยมีความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ นะเขายังมองว่านักเตะชุดเดิมยังประมาณอยู่นะครับซึ่ง Arsenal จะต้องเข้าไปเทียบเคียงให้ได้ เขาจะต้องไปเทียบเคียงให้ได้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กำลัง เหมือนกับเอริก เทนฮากกำลังปรับทีมใหม่ นะโอเอริก เทนฮากกำลังปรับทีมใหม่ได้โอกาสทำทีมต่อและกำลังปรับทีมใหม่ปรับนู่นปรับนี่นะครับซึ่งยังไม่ลงตัว อันนี้วิเคราะห์แบบตรงๆนะยังไม่ลงตัวยังไม่น่าที่จะเป็นคู่แข่งในปีนี้ครับในขณะที่ เชลซี มาเลสกาก็เพิ่งมาใหม่ในปีนี้โอ้และเชลซีปวดกระบาลนะครับนักเตะแม่งสี่สิบเอ็ดคน สี่สิบเอ็ดคนนี่เดี๋ยวกำลังจะได้ใหม่มาอีกคนแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาสรุปให้ฟัง นักเตะสี่สิบเอ็ดคนของเรามีประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหก จริงๆเออโคตรเยอะเลยและปัญหารุมเร้านะครับไม่รู้เลยว่ามาเลสกาจะเอาไงซึ่งผมบอกเมื่อวานนะอยู่ถึงสิบนัดถือว่าเก่ง นะก็ขออนุญาตมองว่าเชลซียังไม่ใช่คู่แข่งครับในขณะที่ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลครับ ได้นะได้กุนซือใหม่ครับพี่สล็อต <laughs> ไม่ใช่ slot machine นะอ่าพี่สล็อต ถึงถามว่าเก่งไหม ก็เริ่มแสดงความไม่เห็นแล้วล่ะนะครับแต่ว่าสิ่งที่นักเตะจะต้องคือ ปรับสภาพปรับกับแท็กติกใหม่ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ดูแล้วยังยังแต่ว่าประมาทไม่ได้นะครับทีมที่น่าจะขึ้นมาเบียดอย่างน่ากลัวอย่างสูสี กับผมมองว่าน่าจะเป็นแอสตันวิลล่า แอสตันวิลล่าของพี่โอไนดูน่ากลัวครับเสริมทัพดีเดี๋ยวผมค่อยมาสรุปอีกทีนะส่วนท็อตแนมฮอสเปอร์ครับลุงแองยังคำทางไม่ถูกนะอ่าต้องพูดตรงๆยังทำคำทางไม่ถูกเลยว่า สถานการณ์ของทีมจะไปยังไงจะยังไงอยู่อ่าเพราะนั้นก็เดี๋ยวเขาจะต้องรวบรวมทีมใหม่อะไรใหม่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมองผมว่าคงไม่แตกต่างจากพี่เก้มองพี่เก้ก็น่าจะมองแล้วว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ ถึงจุดพีคของเราแล้ว นะถึงจุดพีคของเราแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ ต้องตามดูนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ นักเตะที่กำลังจะเข้ามานะและเดี๋ยวอาทิตย์นี้คงซ้อมอย่างเต็มที่เต็มเต็มเต็ม steam แล้วแล้วเดี๋ยวรอการเปิดตัวของมิเกลเมริโนและเดี๋ยววันที่แปดจะมีการแข่งขันระหว่างอ่าลิเวอร์คูเซ่นกับเรานะครับแล้วก็มีอีกแบบนึงก็เตะกับลียงในวันที่เท่าไหร่วะ วันที่เท่าไหร่วะเตะเตะเตะกับเตะกับอันนั้นอันนั้นเดี๋ยวใกล้ๆอ่ะแล้วก็ไปเปิดสนามเพราะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ไคลแม็กซ์จริงๆนะครับว่าอ่าสถานการณ์ของทีมจะเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาของทีมจะเป็นยังไงเมื่อวานนี้ใน Facebook ผมก็ลงทั้งสองทีม เป็นลงแผงหลังไปทั้งสองทีมแล้วคือทีม A ทีม B ไปดูกันได้นะทีม A หน้าตาเป็นอย่างนี้ทีม B เป็นอย่างนี้ซึ่งดูแล้วผมว่าค่อนข้าง balance นะค่อนข้าง balance นะครับตัวจริงตัวสำรอง พร้อม support ช่วยกันได้อย่างอะไรยูเลียนเบอร์เนี่ยเล่นได้หลายตำแหน่งขวาก็ได้ซ้ายก็ได้เซนเตอร์ก็ได้เล่นกลางก็ได้โอ้โหเพราะฉะนั้นตอนนี้ ของ Arsenal ถือว่า หมุนเวียนกันค่อนข้างที่จะโอเคหลังเราดีไว้ก่อนละกันนะครับก็คงประมาณนี้นะท่านใดคิดเห็นยังไง กับวลีของพี่จอร์จโคลินเก้ที่บอกว่าถึงเวลาแล้วที่ Arsenal ต้องคว้าแชมป์จริงจังหรือไม่จริงจังก็เม้นกันมานะครับแต่ผมว่าจริงจังนะเว้ยพี่ตา <laughs> นะโอเคขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณสำหรับการเข้ามาพูดคุยขอบคุณสำหรับการสนับสนุนสินค้าของช่องนะครับแล้วก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยละกันนะครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากส่งกำลังใจให้กับพี่น้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศอ้อ <laughs> ลืม เอมิลซิมิโลครับ เมื่อวานนี้ลงอุ่นเครื่องให้กับ ฟูแล่มในการเจอกับเซบีย่าครับทำประตูได้แล้วนะถึงแม้ฟูแล่มจะแพ้ไปสองประตูต่อหนึ่งนะได้ลูกครอสจากทางซ้ายครับแล้วเอมิลซิมโรซอตัวเข้ามาทิ้งตอร์ปิโดมงเข้าไปโอ้เปิดตัวอย่างสวยงามจริงครับพี่อเล็กเอวูบี้อะไรเข้ามายินดีต้อนรับนะในภาพในห้องฟิตเนสแบเลโน่ก็เข้าไปกอดอ่าเอโบบี้ก็เข้าไปกอดนะครับก็ถือว่าทำให้เห็นรอยยิ้มของน้องมันอีกครั้งหนึ่งแหละนะ เขา move on แล้วครับตอนนี้ก็เปลี่ยนโปรไฟล์เป็นฟูลแลมตัวเพราะนั้นชีวิตมันต้องเดินหน้าต่อเราก็ส่งกำลังใจไปให้ห่างอย่างที่ผมบอกเราก็มีทีมเชียร์เพิ่มอีกหนึ่งทีมฟูลแลมก็จะเชียร์ฟูลแลมที่เจอกับทุกทีมยกเว้นเจอกับ Arsenal <laughs> นะก็ถือเป็นการเปิดตัวที่ดีสำหรับเอมิลซิมิโลนะครับโชคดีไปอ่ะของเราก็เดี๋ยวลองตามต่อดูละกันนะครับอืม หมดแก้วไปเลย ดูคลิปจนจบอย่ากดข้ามโฆษณานะจ๊ะคุณสุดยอดอยู่แล้วครับเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ